นี่พี่น้องเอ้ย พันแบบซี่ที่ไอ้
โดยโดย
<laughs> กำลังเริ่มพันนี่เนาะ
โดย
พันแล้วก็เอาไปตากเนาะ
พันละคุบไปตากมันแหละ
เอาระวังมือได้เลยเฮ็ดเป็นร่องไว้สิเลย
โดย
เฮ็ดปลูกใส่ร่องนี่เลย
โดย
แล้วก็เอาพุ่นใส่
โดย
อืมอันนี้สิปลูกหมักแตงมันบ่นี่มัน
สิปลูกบักแตง
เออสิเฮ็ดคู่แบบนี้เนาะ
โดย
เออพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ็ดคู่เฮ็ดคู่แบบซี่เนาะ
โดย
โอ้หลายได้หลายแต่อยู่ได้ไอ้เพิ่นเฮ็ดเบิดนี่เนาะ
ปลูกหญ้าไว้แบบนี้แหละ
เนาะ
โดยทั้งนี้ใส่ตัว
อ๋อพี่น้องเอ้ยเนาะอีกจักบ่แซ่นสิเข้ามาเยี่ยมมึงดูอยู่ดอกแบบนี้ <laughs> สิเข้ามาเบิ่งเลยเยอะพอได้กินหมักแตงนะเพิ่นนี่เนาะ
โดย โดย
โอ้ สิเข้ามาเยี่ยมเพิ่นอยู่สิมาอุดหนุนช่วยอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะปลูกงามๆเด้อไอ้เด้อนี่น่ะขี้ฝุ่นไอ้
โดย
เน้นเน้นขี้ฝุ่น
ญี่ปุ่นเนาะ
เอ่อก่อนก่อนเฮาสิปลูกน่ะเฮาห้องพื้นซะก่อนไอ้แต่ว่าเฮาเอาขี้ฝุ่นมาใส่สินะ
โดย
เฮาเอาขี้ฝุ่นมาใส่เลยนี่เอามาเอามาผสมกันกับดินเลยนี่ ตามที่ว่าพ่อแสนเคยเฮ็ดน่ะ
เอาญี่ปุ่นใส่ก่อน
แม่น
อ่าตัว
กันอยู่อ่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอันสิวางขายเนาะ
สุดยอด
เนาะ
โดยเนาะกราบสบายดีเด้อ
อ๋อ
เอาพี่น้องสบายดีสบายดี
เนาะ
โอ้ยสำบายดีเด้อเนาะสำบายดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ทีทีมงานหน้าดำบ่นี่
ทีมงาน
ทีมงานหาดำ <laughs> เฮ็ดหยังกันนี่เจ้าพากันเฮ็ดหยังกันนี่
ยกมันคือแบบคือคักอยู่ได้ล่ะ
โย
เออหักบ่
จอดเฮียงกันแบบนี้
เพราะว่าเพราะว่าเห็นอ่าจังใด อ่าจุมเฮาก็อยากโชว์กันได้นี่
เออ
โชว์ทีมงาน
ทีมงานหน้าดำบ่
ทีมงานหน้าดำ
จักล้อแหละบัดนี้ แปดล้อบ่
อ่าจาก จากหกโล
แปดบ่
ทีมงานแปดล้อ
จากหกโลเป็นแปดบาทนี่พี่น้อง
เออพี่น้องเนาะ
แปดโล
แม่น
ยังกลัวฮอดรถใหญ่พี่น้องเลย
ยืนยืนเนี่ยมึงก่อนข่อยบ่กล้านั่งข่อย
เออเป็นได้คือบ่กล้านั่ง
แนวรถไถรถมันตอนนี้
<laughs> สอนน้ำมาต้ามาเนาะ
เออ
เออเออตัว
เออ มาซ่อนกัน
อีกอย่างกับคันนี้ก็บ่คือหมู่อีก
เนาะ
บ่คือหมู่กะย่าพี่น้องไม่ภูมิใจ
เนาะบ่คือหมู่ของเจ้าเนาะ
บ่ได้แต่ว่าสีมันจะคือกันอยู่แล้ว
อ๋อ
เอ
อยู่
อเข้ากันได้อยู่
โดยเนาะพี่น้องเอ้ยเอากราบสำบายดีอีกเทื่อนึงเด้อเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ทางบ่แสนเดินทางเข้ามา หาทางอันไอออดเพิ่นมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะมาถามเบิ่งเรื่องสำมะโนครัวพี่น้องเอ้ยเนาะว่า มื้อนั้นได้ยินทางอ้ายเพิ่นว่า สี่ห้าพัน เนาะ แม่นแท้บ่แม่นแม่นแท้บ่ก็เลยว่าสิมาถามเบิ่งแล้วก็ให้ทางอ้ายเพิ่นไปถามเบิ่งให้แน่นอนเนาะเพราะว่าทางเอื้อยยงๆเพิ่นบอกว่าให้มาถามเบิ่งแน่นอนบ่นะแต่ว่าหา
สี่ห้าพันบาทนี้
สี่ห้าพัน นี่ทางเอื้อยเพิ่นสิช่วยได้อยู่ว่าซั่นนะ ก็เลยมาถามเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ
มันสำคัญได้เนาะสำมะโนครัว
แม่นแม่นสำคัญอยู่เพราะว่ายามบางเทื่อเฮาเจ็บเป็นถือว่า
เออ เกียร์นั่น
อ่าอันนี้ก็คือเฮาเอาสำมะโนครัวไปยื่นอยู่ห้องหมอเพิ่นก็ถือว่ามันก็บ่ได้เสียเงินสินะ
เด็กน้อยเขาห้องหำโรงเรียนนำแน่ให้ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ แม่นแม่น
ทางอยู่นำบ้านนำเมือง
สำคัญสำคัญพี่น้องเอ้ย
คันบ่มีเนี่ยบ่ได้เนาะ
แม่นอ๋อพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้
สีฟ้าเนาะสีฟ้าในซองอันได้แสดงว่าบ่จิตกับบ่เสียนี่มักสีเดียวกันนี่เนาะพี่น้องเบิ่งครับผู้ใดชื่อก่อนนี่
เนาะมักสิเดียวกันบ่นี่
ผู้ใดชื่อก่อน
ข่อยน่ะชื่อก่อนเนาะ
เออแสดงว่าค่อย <laughs>
เออ
อ๋อตัว
โดยแต่ว่าเบิดอันนี้นะองค์คอยมันทุกข์หนักกว่าหมู่
แม่นบ่
เอ้า
แต่ว่าเบิ่งกว่า
โดย
นะช่วยไปเลย
ช่อยช่อย
ตื่นกับเก้พี่น้องเลย
อันนี้อันนี้น่ะเนาะพอพี่น้องคือว่าเนี่ยอันนี้คืออยู่ในช่วงตอนมีงานคันว่าช่วงบ่มีงานนี่คืออ่าดังเทื่อดังที่บ่าวบุญเผยก็ชอบน้ำเจ้าแม่นบ่
แม่นแม่น
เอ่อบ่าวเวียดกับน้ำบ่ต้าบ่าวคำกับน้ำบ่จิตแบบนี้หั้นนะ
โดย
กับที่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะแบบว่าเฮามาหลายคนน่ะมันค่ำ
บ่าวบ่าวบุญเผยนี่บ่แม่นรถเจ้าของแท้นะนี่ก็
บ่แม่นรถลาวได้ตัวนี้นะ
ได้ยินว่าได้ยินว่าขโมย
บ่มันรถคือก็ก็สิถ่ายเบิ่งมันรถคืออันคือวางขายอหย่างนี้นะเฮ็ดสำลาอยู่บ่เนาะ
วางขาย เรียนไล่ เออนั่นน่ะดำนี่น่ะ
อืมโดยโดยเนาะที่ทางบ่แซนสิเข้าไปหาทางไอออดเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ป๊าโธ่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะทางมามาอีกมื้อนี้ทางเอื้อยเพิ่นเนาะเฮ็ดสวน เฮ็ดสวนเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าสิเฮ็ด ปลูกหมักถั่วหมักแตงว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ พอดีให้หนึ่งเพิ่นเฮ็ดไว้พี่น้องเอ้ยเพิ่นสิปลูกถั่วหมักแตงพอได้ กินหรือว่าไว้ขายนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าแล้วแหละเนาะพี่น้องเอ้ยพาเดี๋ยวทางบ่แสนสิเข้าไปหาทาง ไอออดเพิ่นก่อนเพิ่นอยู่บ่หรือว่าได้ใดมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เนาะใส่ก็มีเครื่องมาฝากเพิ่นอยู่มื้อนี้เนาะ มาฝากมาต้อนเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้เนาะเออโธ่ พี่น้องเอ้ย มัน โอ้ไม้เพิ่นพากันเอามาสิเฮ็ดราครัวพี่น้องเอ้ยบักใหญ่บักใหญ่เลยเนาะ เออโธ่ เพิ่นพากัน นั่นบ่นี่เนาะ โอ้สับมันได้พี่น้องเอ้ย โอ้คักอีหลีอันนี้เนาะ อืมสับมันนี่พี่น้องพวกนี้ มันบักหลายบักหลายนะ <laughs> โดยสบายดีเด้อ อ้าโธ่เนาะ <laughs> อ่าอยู่จักคนเด้มื้อนี้เนาะ ทำเก่าเนาะ
เก่า
อืมทำเก่าพี่น้องเอ้ย <laughs> มาหาอีกมื้อนี้เนาะมาเยี่ยมมายามมึงอีกก่อน <laughs> โอ้ยเบิ่งก่อนเด้อใส่
เอาตังค์มาใส่
ใส่ไม้ให้ก่อน
ใส่ถุง
อ่าบ่เป็นหยังดอกไอ้
เอา ยำมาพี่ให้นางในศาสตร์เลยลูก
อ่า ใส่ไม้ก่อน
อันนี้ไม่ต้องออกก่อน
โดยบ่ก็ได้ไอ้
มานะ
หันลมเนาะ อืมมาใส่นั่งอยู่นี่ก็ได้
เออ
อันนี้ก็อันนี้เครื่องเด้อไอ้เด้อ
โดยโดย
เครื่องเสื้อผ้าเอาออกมาเบิ่งดูฮะ เป็นเสื้อผ้าทั้งแม่ยายตาเพิ่นฝากมาพี่น้องเนาะแล้วก็แล้วก็ชุดแล้วก็เครื่องของแม่พิมพ์ สองทานเนาะว่าซั่นก็ ถือมาฝากมาต้อนนำมื้อนี้ แล้วก็มีข้าวต้มขนมนมเนยตามเด้อ ให้กินเนาะ
อ่านแม่ส่งเสือนี่
เออฟ้าให้แล้ว
อ่ะ
นั่นแหละเสื้อผ้าเออพี่น้องเอ้ยเนาะเอามาให้ทางไอออดเพิ่นก่อนมื้อนี้ <laughs> เออโธ่
ออกเบิดแล้วบ่
พากันเฮ็ดหยังมื้อนี้
พันมันกับเห็ดทั่วสวนนี่แหละ
เอ่อพันมัน
โดย
มันมาแต่ไสน้อ
มันจะสวนเองอะนะ
มันปลูก สวนเองนะ
อ๋อมันก็มีพอได้เอามาพันอยู่เนาะ
คน
โดย
เอ่อโลเท่าไหร่มันเดี๋ยวนี้อ้าย
พันสี่เอ้ยสองพันสี่
สองพันสี่บ่
โดย
เออโลละสองพันสี่พี่น้องเอ้ยเนาะเอ่อสีตัวเทาๆน่ะเป็นอ่าของแม่ยายตาพี่น้องเอ้ยมาให้ทางอ้ายเพิ่นสามชุดเนาะอ่าเป็นสามชุดพี่น้องเอ้ยนี่ผ้าเต็มอยู่บ่ได้ใส่เนาะ <laughs> อ่ากินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้
กินเลย
ได้หยังกินมื้อนี้
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งบ่
โดย
เออได้ตำบักหุ่งมื้อนี้เนาะ
โดย
ก็แซ่บแล้วซะ <laughs> อืมแล้วก็ตำบักหุ่งโอ้เฮ็ดสวนเรียบร้อยแล้วบัดนี้เนาะแล้ว
นี่ โดยยังเหลือแต่ปลูก
แล้วมื้อนี้บ่หรือว่าใดๆอืม
แล้วหาก็แล้วมานี่ ตัดห้าวตัดหยังอะไรมา
อ๋อตัดหาวมาใส่อ้อมหมดเลยเนาะ
โดย
ถ้าบ่เฮ็ดสวนมันก็บ่บ่ได้ก็บ่เฮ็ดสวนเนาะ
บ่ได้กินแล้วหมู
อ่าต้องได้เฮ็ดสวนซะก่อนแบ้งัวบ่หรือว่าใดๆช่วง
โดย ทั้งแบะทั้งงัว
แบบ
แบ้งัวเนาะ
โดย
เออยามนี้เขาเจ้าปล่อยงัวได้หน่อยเนาะ
โดย
ยามนี้เขาเจ้าปล่อยงัวพี่น้องเอ้ยเนาะยามแล้งแบบว่าเราอ่าผู้ใดสิปลูกไฟก็ต้องได้เฮ็ดรั้วเฮ็ดสวนซะก่อนเนาะ
โดย
เออโดยพันมันไว้ตากไว้เนาะได้จักโดแล้วนี่
โดย ยังไม่ได้สั่งนะพันหากับ
ยังและทันแห้งแห้งพอแล้วจะได้ขาย
อ๋อตากซะก่อนบ่
ตากเขาก่อน
แบบว่าขายมันเป็นแห้งเนาะ
โดย
อืมหากำลังเริ่มก้นนี่บ่อ้าย
โดย
อยู่สวนพุ่นบ่
โดย
เอ่อหาเล็มเอาบ่หรือว่าใดๆมันมีตัวงามอยู่บ่
บ่บ่ได้เล่มและขุด
มีโต
บ่
<laughs>
มันมันเป็นแบบอ่าปลูกเลยสิบ่เอ้ย
โต
เป็นปลูกเลยแหละค่ะ
โดย
เออ
ย่างไปเบิ่งเลยก็ได้
เอามันอยู่ทางพุ่นบ่
เดี๋ยว
เออนึกว่าแบบว่ามันแบบอ่านั่นนี่นะเออ
ถ้าปลูกเป็นสวน
อืมคิดว่ามันแบบกระปอกกระแป๊กซี้นะแบบบ่บ่หลายปานใดซี้นะ
มันก็บ่พอหลายนะ
มันก็บ่พอหลายเพราะว่างัวควายเขาจะเหยียบแบะเขากลนเอาไปกินทั้งอันนี้
อื ม อ๋อมันที่ว่าทางเอื้อยปลูกเองเนาะ
โดย
โดย
ปลูกไว้อืมพี่น้องเอ้ยเนาะก็มื้อนี้มาถามเบิ่งเรื่องสำมะโนครัวนะเอื้อย
โดย
ทางเอื้อยเพิ่นบอกให้มาถามเบิ่งเนาะทางเอื้อยลงโยงพี่น้องเอ้ย
โดย
โดย
อ่าที่ว่าเอื้อยเว้ามื้อนั้นเนาะว่าสี่ห้าพัน
โดย
แม่นแท้บ่หั้นนะสี่ห้าพันอีหลีบ่เรื่องสำมะโนครัว
ได้คันห้าพันแล้วก็ได้
เออ จังซั่นก็ให้ลองถามใหม่เบิ่งอีกเทื่อหนึงเด้อ
โดย
เพื่อเพื่อความแน่นอนน่ะนะ
โดย
อ่าแล้วก็เดี๋ยวบ่ฉันสิจดเบอร์โทรไว้
โดย
อ่าถ้าเอื้อยไปถามแล้วก็สมมุติว่าเฮาแล่นสำมะโนครัวเนาะ
โดย
ก็อ่าราคาเท่าไรเท่าไรก็ให้ทางเอื้อยโทรบอกเด้อ
โดย
โทรบอกว่าราคาเท่าไรหั้นนะ
โดยโดย
อ่าเพราะว่าทางเอื้อยเพิ่นอยากเฮ็ดให้เพราะว่าอยากอยากแล่นสำมะโนครัวให้เนาะ
โดย โดย
อ่าเพื่อว่ายามเจ็บเป็นได้มาก็เฮาไปหาแพทย์หาหมอมันก็ง่ายขึ้นน่ะนะ
โดย
หรือว่าเฮาสิส่งลูกทำลูกเรียนมันก็ง่ายเนาะ
โดย
ถ้าว่าเฮามีสำมะโนครัว
โดย
พี่น้องเอ้ยเนาะถ้าว่าสี่ห้าพันน่ะทางเอ้ยทางลุงเพิ่นว่าเพิ่นอยากเพิ่นอยากซอยว่าซั่นนะ
โดย
ก็เลยมาถามเบิ่งเพื่อความแน่นอนว่าราคาเท่าใดเนาะ
โดย
เฮาก็สิได้แจ้งเพิ่นไปถูกเนาะพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่าก็เลยเข้ามาถามเบิ่งก่อนมื้อนี้นะ
โดย
อ่าเพิ่นจะได้จะถามทางบัดเรื่องการทางการเรียนเลยจ้ะ
บอกอันนี้ไหม
ลงอยู่บ่อ่าลงเข้าอยู่เนาะ
โดย
อ่าเข้าอยู่พี่น้องเอ้ยคำว่าเข้าอะไรก็อ่าให้ทางพ่อเจ้าไปถามเบิ่งเนาะเรื่องโรงร่ำโรงเรียนว่าเพิ่นรับบ่ช่วงนี้หรือว่ายังบ่ทันได้รับบ่หรือว่าปีหน้าบ่ก็ก็ถามเบิ่งเนาะ
โดย
เพราะว่ามันก็ผ่านมาหลายเดือนแล้วเด้เนาะตั้งแต่เพิ่นเปิดเรียนนั่นนะถ้าว่าเพิ่นรับเฮาก็อ่าซื้อเครื่องเฮียงมาให้เพิ่นให้เพิ่นเขาเพราะเพิ่นใหญ่ส่ำนี้แล้วน่ะเฮาไปส่งเพิ่นก็เพิ่นก็เรียนเองได้แล้ววะเนาะ
โดย โดย
เพิ่นอยู่น้ำพุหมูน้ำเพือกก็สิอยู่
มีมีหมู่อยู่บ่
นี่
มีหมู่รู้จักกันอยู่บ่
ในบ้านเนี่ยเขาไปอยู่
อ่านครับว่ามีหมู่ก็ไปกับหมู่หั้นแหละ
โดย
เพิ่นใหญ่ส่ำนี้แล้วเพิ่นสิจักอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ถ้าว่าใหญ่กว่านี้แล้วสิมันสิบ่คักปานใดอะนะ
โดย
ส่ำนี้ผู้ดีเรียนส่ำนี้น่ะอ่าหลายๆคนนี่ส่ำนี้เรียนได้ส่ำนี้บางเทื่อ
โดย
<laughs> อ่าเรียนได้ไวก็ถือว่าโอเคเนาะเราก็สิได้มีความรู้หรือว่าเป็นหนังสือไว
โดย โดย
ถ้าเราไปเรียนไวเนาะ
โดย
อ่าไปถามเบิ่งเนาะอ้ายเนาะ
โดย
ไปถามเบิ่งเด้อว่าอันสิเป็นจั่งใดหั้นน่ะ
โดย
ไกลแต่บ่โรงเรียน
ก็บ่ไกลปานใดย่างขึ้นไป
อ๋อนี่บ่
โดย
โอ้โรงเรียนทางไกลเมื่อนี่
โดยโดยโดย
เพื่ออันนั้นเด้ต้นมะแง้ว
หม้องต้นบักแงวน่ะ
โดย
โดย
เออหม้องเราเอาบักแงวนั่นบ่
โดย
โอ้ก็บ่ไกลเด้ใจเอ้ยนั่นเนาะย่างไปแค่เดียวพี่น้องเอ้ยแป๊บเดียวเนาะ
โดย
อืมย่างไปแป๊บเดียวพี่น้องเอ้ยอ่าก็ฮอดแล้วถามเบิ่งอ้ายเอ้ยถ้าว่าเพิ่นรับก็เฮาก็จั่ง
โดย ให้เพิ่นลงนะคันว่าเพิ่นรับ
อ่าเฮาก็จั่งให้เพิ่นลงหั้นนะจดชื่อไว้พาพาเพิ่นไปเนาะตอนเช้า
โดย มื้อนี้ให้แม่เพิ่นไปถามเบิ่ง
ใครอยู่ก็ใกล้ๆนี่เนาะ
โดย
อ่าเพิ่นไปเองเพิ่นหยังเพิ่นก็ได้อยู่อ่าครับมันบ่ได้ไกลปานใดเฮาลัดไปนี่ก็ได้โลดเนาะ
ได้
อ่า โดยฉะนั้นแหละมื้อนี้ก็มาถามเบิ่งเรื่องนี้เด้อ
โดย โดย
มาถามเบิ่งนี้นี่ผู้ใหญ่เพิ่นให้มาถามเบิ่งหั้นนะ
โดยโดย
ทางบ่แสนก็เลยเข้ามา
โดย
<laughs> เพราะว่าอยากให้มีสำมะโนครัว
โดย
แล้วก็อยากให้ทั้งเน้นๆนี่ก็คือทางเอื้อยเพิ่นอยากให้ลูกชายเรียน
โดย
อ่าเนาะถ้าว่าเราแบบยังบ่ทันได้เข้าปีนี้มันก็เรามันก็สิแบบอ่าเวลามันก็สิผ่านไปซื่อๆหั้นนะอ้ายเราก็สิอ่าบ่เป็นหนังสือเนาะ
โดย โดย โดย
อืมอันนี้เราแบบเราเข้าเรียนไวเราก็มีความรู้ไว
โดย
เนาะใหญ่ขึ้นมาก็สิได้มีความรู้พี่น้องเอ้ย
โดย
พอได้อ่านเป็นเขียนออกก็ถือว่าโอเคนะเนาะบ้านเราอะนะ
โอเค นี่อ่านมันเป็นคนใบ้คนกึกเนาะ
<laughs> อ้ายได้เป็นอยู่บ่
บ่เป็นปานใดนะ
บ่เป็นบ่หนังสือ
บ่
อ่านบ่ได้เลยบ่
บ่ได้เลยเด้อ
เออเอื้อยได้ซะ
มันแล้วแล้วเอ่ยนะบ่เป็น
อ่าเนาะพี่น้องเอ้ยพ่อแม่ก็บ่ได้เป็นจักคนเลย
อ่า
เด้อ
มาลูกชายผู้ใหญ่เด้ซะ
ลูกชายผู้ใหญ่ก็บ่เป็นเลยนะ
อ่าน
มีแต่คนบ่เป็น
นี่แหละถ้าว่าเราบ่พาลูกไปร่ำไปเรียนมันก็สิกลายเป็นแบบว่าเพิ่นก็บ่รู้เลยสินะเราต้องบอกเราเป็นผู้ใหญ่หรือว่าเราเป็นพ่อเป็นแม่เราก็ต้องบอกเพิ่นเนาะหรือว่าคอยอบรมเพิ่นให้ให้ลูกเข้าโรงเรียนเพื่ออนาคตของเขาเองเนาะ
โดย โดยโดย โดย โดย
อ่าเราก็ต้องบอกให้เพิ่นไปเรียนเรียนเพื่ออนาคตของเราพี่น้องถ้าว่าเราบ่มีความรู้หยังเลยนี่มันก็มันก็เวลาไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่ก็บ่อยากโอเคปานใดเดะ
โดย
อ่าส่วนหลายเขาเจ้าก็ถามหาแต่ว่าเออคน
เพิ่นมีความรู้นะ
อ่าคนมีความรู้หรือว่าฮอดม.ใดเนาะ
โดยโดย
อ่าเพิ่นก็ถามอย่างอย่างอย่างน้อยอย่างเราบ่เป็นนี่ก็พออ่านเป็นเขียนได้เนาะ
โดย
สมมุติว่าเฮ็ดการค้าการขายก็พอได้รู้จักเงินจักคำทอนหั้นทอน
โดยโดย
ทอนเงินทอนคำสิได้ซี้นะความหมายก็แบบว่าอยากให้รู้เนาะ
โดย
ถึงสิว่าเราเรียนไปจนว่าจบหรือว่าต้องเรียนไปแบบไปเป็นเจ้าเป็นนายทันว่าบ่พี่น้องเนาะมีแต่ว่าถ้าเรียนไปถ้ายังยังบ่ได้แท้ก็เรียนให้ได้
โดย อันออกเฮ็ดเป็นน่ะพอ่
แม นแม่นก็ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะ
โดย
อ่าบ่ถึงขั้นแบบว่าเป็นเจ้าเป็นนายคันเป็นคันเป็นไร่แฮ่งดีเนาะ <laughs> คันเป็นไร่แฮ่งดีห่ำเอ้ยอ่าก็ทางเอื้อยเพิ่นอยากให้มาถามพี่น้องเนาะก็เลยเข้ามาถามเบิ่งมื้อนี้เพราะว่าก็เข้ามาหาทางเอื้อยป๊อกเพิ่นแหน่มื้อนี้ก็
<laughs> โดย โดย โดย
อ่าก็เลยแวะเข้ามาเลยเนาะถืออ่าถือเครื่องถือของมาฝากเสื้อผ้าหน้าแพรอันนี้เครื่องเครื่องสีเทาๆน่ะเครื่องแม่ยายตาแล้วก็เครื่องเสื้อผ้าตัวนี้น่ะเป็นเครื่องของแม่พิมพ์ที่ว่ามามื้อเพิ่นมาเฮ็ดอันทอดกฐินนะพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นถือมานำเอาใส่ก็ถือเอามาให้ทางเอื้อยเพิ่นมื้อนี้เนาะ
โดย โดย โดย
เอาขอบคุญขอบคุณแม่ยายตาและกระทั่งแม่พิมพ์เด
ขอบคุณขอ้บคุณเด้อแม่ใหญ่ตาเอ้ย
อ โดย
แม่ใหญ่พิมพ์
โดย
ขอขอบคุณขอบคุณอยู่ดีมีแห้งเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อแม่ใหญ่เอ้ย
โดย
สาธุ
โดย โดยเอาบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะช่วงตอนบ่ายนี่สิเฮ็ดเวียกหยังต่อนี่
ที่ว่าพันมันแล้วก็สิขุดขนานผักให้แม่เพิ่นปลูก
อื ม อ๋อสิพันมัน
เออให้แม่เพิ่นพันแล้วก็
เจ้าเจ้าจะไปคุยไหนพักคุณอยู่ไสอ้าย
ขุดขนานผักอันนี้ในชวน
อันดาไปสวน
คุณอยู่สวนเลยบ่
เด้อ
อ๋อโดยโดยไปซะไปลองเบิ่งอยู่หาอ้ายลองลองพันให้บ่แซนเบิ่งอยู่มันเฮ็ดแบบใดอะน่ะอ่าแล้วพี่น้องเนาะเบิ่งอยู่
อัน
อ่ากำลังเริ่มพันมื้อนี้เนาะทางอ้ายบ่ได้มีไฟนั่นบ่อ้ายไฟโซลาร์เซลล์น่ะ
นี่
ไฟโซลาร์เซลล์นี่
โซลาร์เซลล์
ใส่
พันมาพัน
ยังใช้ได้อยู่บ่
ได้อยู่
มันก็หุ่งอยู่บ่อ้ายคือคือแต่โลนแท้
หง
มันก็บ่หุงปานใดแล้วมันดน
บ่
พันนั้นแบบนี้พัน
บ่มันมันบ่แม่นหลอกแบบว่าขับมาแล้วมันหุ่งบ่ตัวนั้นตัวนั้นบ่
โดย
เออไฟก็ยังบ่ทันได้มีเลยพี่น้องเนาะไฟไฟโซลาร์เซลล์ตั้งแต่บ่แสนซื้อมาให้แต่กี้พู้นแต่ว่าถือว่ายังทนของอ้ายคือยังใช้ได้อยู่เนาะ
ทนยังทนอยู่
แต่ว่าแบตมันบ่ได้แม่นบ่
แบตมันจะเชื่อมเลย
เออยังใช้ได้อยู่เพิ่นว่าพี่น้องเนาะ
บ่แซนเคยกินบ่นี่
มันยังอะน่ะโอ้หลอกหลอกแค่ปลาบ่
ดอกแคป่า
หลอกแค่ปลา
บ่แซนมากิน
อ๋อมีหลายเติบอยู่บ่
นี่แหละเอาเมื่อมดนี่
เอามาเบิดนี่โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ
พันแบบนี้แหละพันมันนะคอยพันไปแหละ
เอ่อเคยกินอยู่ไอ้หลอกนั่นน่ะ
แซ่บอยู่ได้
เอาต้มบ่
โดย
มื้อหนึ่งกินแซ่บได้บ่แซน
อื มโดยโดยโดย
บ่จักว่ามาบ่ได้ขุดบ่ได้เฮ็ดหยังเลยนะนี่
โดยบ่เป็นหยังเอ้ยเนาะ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะก็บ่ให้มีแนวต้อนสู่บาทดอกว่าซั่นก็ <laughs> ก็มามานี่แหละเรื่องถามสำมะโนครัวแหละให้อ้ายเพิ่นไปถามเบิ่งเนาะ
โดย โดย
อืมโดยโดยนี่พี่น้องเอ้ยพันแบบซี้ติอ้าย
โดยโดย
<laughs> กำลังเริ่มพันนี่เนาะ
โดย
พันแล้วก็เอาไปตากเนาะ
พันแล้วก็ฮุบไปตากมันแหละ
เอาระวังมือได้เด้อ <laughs>
นี่นะ
เออมันนี่กดมาเทื่อหน่อยๆบ่แม่นบ่กระสอบนั่นบ่เอายังอยู่มานะอ้าย
ในกระสอบก็แม่น แบกมานี่แหละ
แบก
แบกมาเลย
โดย
เออโถ่พี่น้องเอ้ยนี่บ่
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะก็พอได้ช่วงนี้ก็คันว่าเรามีมันก็พอได้ใ
แล้วอันนั้น
พอได้พันพอได้จ่าย
ช้จ่ายเนาะ
แตงนี่เอื้อยสิ
จ่าย
เออ
ปลูกนี่นี่บ่แสน
ฮะ
ซื้อมาให้ปลูก
บักแตงบ่ปองหนึ่งเท่าใดซื้อนี่
สี่สิบห้า
สี่สิบห้าพันบ่เออโอ้หมากลกอยู่เลยนี่เนาะ <laughs> พอพออยู่บ่ก็พออยู่มีในอย่างนี้
ยังสิซื้ออยู่ในมักถั่ว
เอาไอ้ซื้อในทั่วอีกอยู่เออโดยโดยพุ่นน่ะ
หรือว่าในผัก
เตรียมเครื่องของผักให้อีกแหละพี่น้องเนาะ
นี่ในผักพี่น้องเอ้ยดอกแค
ดอกแคบ่ ดอกแคป่าบ่เพิ่นเอิ้นนี่น่ะ
โดย
เฮาเฮ็ดแบบใดกินแบบ
เอามาหนึ่ง
แบบนึ่งเอาบ่หรือว่าต้มก็ได้เนาะ
หนึ่ง ต้มก็ได้หนึ่งก็ได้เมื่อกินลาบก้อนก็ได้
อื มโดยโดย <laughs> ไปอ้ายไปเบิ่งสวนผักเจ้าปะสิเฮ็ดแบบใดเนาะอ้ายสิเฮ็ดลักษณะใดอะนะ
ไป เสียมอยู่สวนอยู่บ่
ใช้เสียมไปเบิ่งดูหะ
อยู่สวน <coughs>
ว่าอยากไปเบิ่งว่าอ้ายเพิ่นสิเฮ็ดลักษณะแบบใดอะนะพี่น้องเอ้ยเนาะอ๋อไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะนี่พี่น้องเอ้ยเนาะเออโตโอ้มีขี้ฝุ่นอีกเนาะอ้าย
โดย
นี่ทางเข้าบ่นี่นะ
มีทั้งเขาช่องทางบ่ได้ทางนั้นตักน้ำเข้ามาหด
เอาพุ่นบ่คือหอมแท้อ้ายนี่
ฮะ
คือหอมแท้นี่
ยังจะเอาออกอีกอยู่
บ่ครูมันสิครูมันสิล้มอยู่บ่ <laughs> เวลาหามน้ำมาบ่หรือว่าในใดนี่นะ
หาบน้ำเอาเลยตัก
อ๋อพี่บ่
แล้วก็ทางนี้ถึงเพื่อน้ำบกเลย
พี่บ่สวนผักน่ะโอ้กว้างเติบอยู่ได้สิ
นี่แหละขุดแบบนี้เลยนี่
อ๋อเฮ็ดเป็นคูเป็นคูจังซี่บ่
โดย
อ๋อพี่พี่น้องเอ้ยเนาะนี่เด้
ขุดไปแบบนี้เลย
ปลูกแบบใดอันนี้อ้าย
แล้วก็ในแตงมาเสียบใส่นี่ก็หดน้ำหดหนึ่ง
อ๋อเฮ็ดเฮ็ดเป็นร่องไว้ซี่เลย
โดย
เฮ็ดปลูกใส่ร่องนี่เลย
โดย
แล้วก็เอาฝุ่นใส่
โดย
อืมอันนี้สิปลูกหมักแตงแม่นบ่นี่มัน
สิปลูกบักแตง
เออสิเฮ็ดคูแบบนี้เนาะ
โดย
เออพี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ดคูเฮ็ดคูแบบซี้เนาะ
โดย
โอ้หลายได้หลายเติบอยู่เด้อ้ายเพื่อเฮ็ดเบิดนี่เนาะ
ปลูกหญ้าไว้แบบนี้แหละ
เนาะ
โดยทั้งนี้ใส่ตัว
อ๋อพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าอีกจักบ่แซ่นสิเข้ามาเยี่ยมเบิ่งดูอยู่ดอกแบบนี้ <laughs> สิเข้ามาเบิ่งเลยเยอะพอได้กินหมักแตงนำเพิ่นนี่เนาะ
โดย โดย
โอ้สิเข้ามาเยี่ยมเพิ่นอยู่สิมาอุดหนุนช่วยอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะปลูกงามๆเด้ออ้ายเด้อ
โดยโดย
<laughs> เออสิเข้ามาเยี่ยมเบิ่งอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะอืมกำลังเริ่มเฮ็ด
ควันหน่อยหนึ่งเด้อบ่เซนเด้อ
โดยบ่เป็นหยังอ้ายขุดเลยอ่านี่พี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าเฮ็ดไวเติบเด้นี่เนาะสวนนี่ได้เพราะว่าไม้ใช้ไม้ที่ปานนี้เนาะ
บ่ใช่ที่มันแบบงัวแบ่เด้
แบ้บ่เข้าอ้าย
แบ่
โอ้ใช้ที่ได้พี่น้องเอ้ยขนาดว่ายังสิม้างอีกอยู่ได้นี่เนาะ
มากเลยยามหน้าเพิ่นก็ให้มากซะ
เออยังสิม้างขนาดว่ายังสิม้างอยู่ก็ยังเฮ็ดแบบอ๋อต้องผลึกอีหลีนี่ใบไม้ที่บัดหาม้างออกไปได้จ้ะอ้าย
ก็ไว้เฮ็ดพื้นเฮ็ดรั้ว
ไอ้พื้นให้หยังบ่
โดย
เออไปตัดอยู่ไสไม้นี่
ในดอนแถวนี้เลย
บ่
ขอนำชุมเพิ่นขอ
อ๋อโดยโดยโดยตัดเอาพอได้มาเฮ็ดทางหัวเราก็เนาะ
โดย
อืมอ๋อขุดเป็นเป็นล็อกเป็นล็อกอันนี้เนาะ
โดย
เป็นล็อกแล้วก็สับจ้งๆๆบัดนี้
ชับทางกลาง
ใช้เข็มจกบ่ล่ะเบิ่งหั้นน่ะจั่งซี้บ่
โดย
<laughs> เออเข็มจกเพิ่นก็พี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะ <laughs> เข็มจกไผอันนี้น่ะเข็มจกอ้ายเองบ่
เสียมจกอ้ายเองนี่แหละ
เออ <laughs> เอออุปกรณ์มีครบอยู่บ่เป็นเสียมคาดเคิดนำบ่น่ะ
ขาดแล้วบ่มีอะไรขาด
บ่มีบ่เออคาดบ่มีพี่น้องเอ้ยเนาะ
จกนี่ก็ได้เหรอ
ได้อยู่แม่นบ่
ได้
พอดีเบาเนาะ
โดย
<laughs> <laughs> โอ้ขุดแบบนี้พี่น้องเอ้ยนี่เด้ ขุดเป็นล็อกเป็นล็อกไปเนาะ
โดย
อืมแล้วก็ในบักแตงมาเสียบใส่บัดนี้
นักแข่งเสียบใช้
โอ้ข้างนั้นได้สิปลูกหยังข้างนั้น
ว่าจะปลูกผักคือกันปลูก
อื ม
ถั่ว
ใครดอกดินดินไร่นามันงามอยู่ดอกเนาะ
โดย
อืม คักๆพี่น้องเอ้ยถ้าเรามีขี้ฝุ่นหลายแฮ่งคักแน่เนาะอ้ายเนาะ
ญี่ปุ่นกี่งัวอย่างนี้เออได้หลายอยู่
เออ ถ้ามีขี้ฝุ่นน่ะคักแท้นี่ปลูกแนวนี้น่ะขี้ฝุ่นน่ะ
ญี่ปุ่นเนาะ
เน้นเน้นขี้ฝุ่น เอ่อก่อนก่อนเราสิปลูกน่ะเรารองพื้นซะก่อนอ้าย
โดย
แบบว่าเราเอาขี้ฝุ่นมาใส่ซี้นะ เราเอาขี้ฝุ่นมาใส่เลยนี่เอามาเอามาผสมกันกับดินเลยนี่ ตามที่ว่าพ่อแสนเคยเฮ็ดน่ะ
เอาญี่ปุ่นใส่ก่อน
แม่น มันสิงามเลยเด้อ้ายมันเกิดมาแล้วมันสิงามโลดเดะถ้าว่าเรา มันงอกมันหยังขึ้นมาแล้วเราจึงจิ้มขี้ฝุ่นใส่น่ะมันมันบ่อยากคักปานใดตอนน่ะ
โอ้
เออเรานี่ก็คือมันเป็นร่องจั่งซี้แม่นบ่นี่
โดย
อ้ายเอาขี้ฝุ่นมาโรยโรยโรยใส่แล้วก็จ้าวจ้าวจ้าวใส่กันเลย อ่าจ้าวจ้าวแบบนี้มันงอกมาแล้วมันสิได้ มีคุมีขี้ฝุ่นกินเลยซี้นะ
ลองเฮ็ดเบิ่งก่อน
อ้าวงามได้อ้ายเอ้ย อ่าบัดนี้บัดนี้กะว่ามันเราก็เบิ่งเราก็เบิ่งจังหวะมันนั่นแหละเนาะ
โดย
กะว่ามันเริ่มเป็นใบเป็นหยังเราก็เริ่ม เราก็เอามาใส่อีกซี้นะ ถ้ามีขี้ไก่ขี้หยังโอ้ยใบเขียวกุ๊บ ตามที่ว่าทางบ่แสนเคยเฮ็ดมานะ เคยเฮ็ดคือกันแต่ก่อนบ่แสนปลูกหมาก
ทำนี่แหละ
ถั่วหมากแตงหมากสาลีขายแต่ก่อนน่ะ
โดย
ปลูกเบิดทุกอย่างนั่นแหละพี่น้องเนาะเคยปลูกอยู่แต่ก่อนน่ะ เออแต่ว่าเราเฮ็ดแบบ ก็แบบว่าปลูกกินนะตอนนั้นก็แบบว่าบ่ค่อยได้ ขายแบบว่าปลูกปลูกกินแบบธรรมดาเรานี่นะ
โดย โดย
แต่ว่าก็เฮ็ดเฮ็ดแบบว่าปลูกหลายผักมีครบเบิดเลยอะผักหยังผักหยังก็ผักสมุนผักอะไรที่ว่ากินได้ปลูกเบิด
ปลูกอะไรก็จะปลูกหมดทำมีใน
<laughs> โอ้เฮ็ดจั่งซี้พี่น้องเอ้ยคักแล้วซั้นเนาะ เนี่ยขุดจงๆจั่งซี้
แต่ก็เอาฝุ่นใส่คือบ่แซนว่า
อืม
ง่ายอยู่
แม่นถ้าเรามีขี้ฝุ่นแล้วโรยๆๆใส่
มันก็ร่นเข้ากันเลยเนาะ
แต่เราปลูกจั่งซี้น่ะมันเกิดมาน่ะมันบ่อยากงาม
โดย
อืมมันเป็นดินนั่นแล้วเด้มันบ่มีเชื้อฝุ่นเด้
ต้องเอาฝุ่นโห้ยก่อน
แม่นฝุ่นโรยฝุ่นรองพื้นจ้าวๆใส่กัน
ไปหาคอน้ำเพิ่นเลย
<laughs> เอามาใส่คือคือว่าฉันเว้านั่นแหละมันงามได้อ้ายเอ้ย
โดย โดย
คักกว่าปุ๋ยอีก <laughs> ขี้ฝุ่นน่ะ <laughs> เอาโอเคจ้ะเด้ออ้ายเด้อจั่งใดบ่แซนก็บ่ได้มีหยังเด้อมื้อนี้เด้อมา
โดยโดยโดย
เยี่ยมมายามมาถามเบิ่งเรื่องนี้แหล้วมีแต่ว่าสิจดเบอร์โทรไว้แล้วก็อ้าย อ่าโทรบอกบ่แซนเด้อจั่งใดก็อ่าเรื่องราคุ้มราคาเฮ็ดสำมะโนครัว
โดย โดยโดย
แล้วก็เรื่องลูกร่ำลูกเรียนเนาะโทรบอกเด้อถ้าว่าได้เด้ออ้ายเด้อ
โดย โดยโดย
โดยโดยพี่น้องเอ้ยเอ้า
สบายดี
โดยสำบายดีได้เด้อ <laughs> เอาเนาะพี่น้องเนาะก็สำหรับคลิปนี้บ่แสนสิได้ขอตัวจบคลิปแล้วเด้อบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็เข้ามาถามเรื่องสำมะโนครัวแล้วก็ เรื่องการร่ำการเรียนของทางน้องเพิ่นมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะลาพี่น้องไปก่อนเด้อพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้องเอ้ยเนาะก่อนอื่นก็ขอขอบคุณขอบคุณทางเอื้อยลุงยงเพิ่นเนาะที่ว่ามอบหมายให้ทางหมอแสนมาถามเบิ่งเรื่องสำมะโนครัวและก็ อ่าอยากให้ทางน้องเพิ่นได้ร่ำได้เรียนพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าถ้าเรามีสำมะโนครัวมันก็สิได้ง่ายพี่น้องเอ้ยเนาะเราผ่านไปเฮ็ดหยังก็แล้วแต่มันง่ายหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ อย่างเด้บัดนี้ยังทำนะ โอ้โอเคบ่ขอบใจขอบใจ <laughs> นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะได้ของต้อนคือเก่ามาหาทางเอื้อยเพิ่นก็ได้เนาะ โอเคพี่น้องเอ้ย โอ้เนาะขอบอกขอบใจหลายๆอ่ามาเทื่อใดก็ อยากให้ได้กินเพิ่นก็พี่น้องเอ้ยเนาะ มาช่วงหมักแตงเพิ่นเป็นนี่โอ้บ่แทน <laughs> คือจะได้กินพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเพิ่น อ่าเพิ่นอยากให้มีหยังอยากให้พี่น้องเอ้ยเนาะอยากให้ได้กินทางเอื้อยเพิ่นก็เป็นคนมีน้ำใจคือกันนั่นแหละเนาะ อ่า เอาสำหรับคลิปนี้นะพี่น้องไปก่อนเด้อนะครับพี่น้องเนาะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีนะพี่น้องเนาะ